ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของรางวัลที่เรากำลังจะมาแจกใช่ไหม
ถูกต้องถั่วต้ม
ยังไงน้องมีนว่าไปสิ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรามีเรื่องของงานแถลงข่าวเปิดตัว Coffee Prince ฉบับภาษาไทย
ยังไงยังไง
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Coffee Prince เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเคยชมเวอร์ชั่นเกาหลีกันมา
ประทับใจกันมาก
ประทับใจประทับใจคราวนี้ทาง True Visions เนี่ยเขาก็ทุ่มทุนสร้างให้แฟนๆได้ชมกันในเวอร์ชันฉบับภาษาไทย ซึ่งถ่ายทำใหม่หมดเลย
ครับ
แล้วบทเนี่ยก็ไม่ได้ว่า exactly เวอร์ชันเกาหลีนะจ๊ะ
ไม่
คือก็เป็นในเวอร์ชันของไทยของเรา แล้วนักแสดงแต่ละคนเป็นใคร หนุ่มแต่ละคนจะหล่อขนาดไหน คนที่เสิร์ฟกาแฟจะเป็นยังไง หรือว่าเจ้าของร้านกาแฟ
และ พอไปชมดีกว่าบรรยากาศงานแถลงข่าว Coffee Prince ของเมืองไทยครับ
ไปชมกันค่ะ นี่นะคะ งานแถลงข่าว Coffee Prince
หนังสือการ์ตูนใช่ปะ
ใช่หนังสือการ์ตูนนะคะ Coffee Prince นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง นี่พี่บอยอรรถพล ณ บางช้างนะคะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยแล้วก็พี่ยงพ่วงกับนะคะ วันนั้นได้พี่จอยวีรณีมาเป็นพิธีกรในงานนะคะ
โหได้พี่จอยเป็นพิธีกรเลยเหรอ
อ่ะนี่คือให้ชมนะ
ปรบมือ นี่เหล่าบรรดานักแสดงของเราใช่ปะ
ใช่นี่คือหนุ่มๆที่เสิร์ฟกาแฟ
อ๋อเหรอ
น้องเบนนะคะ AF นะคะน้อง
ก็นี่ไง สยามเด็กเล่นเมื่อกี้ไง
ใช่น้องบอสนะคะ AF นะคะ
ฝรั่งเบนน้องบอส
น้องเต๋านะคะ แล้วก็พี่หยีจากCoffee Master
อ๋อ Coffee Master ที่เขาชนะมา
แล้วก็ที่เปิดฝาชีดูเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ฝาชี
อ๋อค่ะที่เนี่ยค่ะ ก็คือพี่แม็กพระเอกและนี่
ใคร อ๋อพี่แม่ของเรา
นางเอกของเราน้องแม็กซีนค่ะ น่ารักมาก
สุดยอดจริงๆอ่ะเรื่องนี้เห็นแล้วก็ยิ้มเลยอ่ะ
ๆนี่ นะคะน่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ
นี่พี่แม็กเขาหล่อมากนะเนียบเลยนะ
นี่และเพลงประกอบละครเนี่ยเป็นเพลงมาจากน้องแพรว AF8 ร้องไว้
ได้น้องแพรเป็นคนร้องไว้
เป็นเพลงแค่ได้รักเธอก็พอแล้ว
อันนี้คือชื่อเพลงนะแค่ได้รักเธอก็พอแล้วซาวแทร็กประกอบ
ชื่อเพลง ใช่แล้ว
Coffee Prince นะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะขอบอกเลยว่า
อ่ะฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
แล้วค่ะวันนี้เราจะมีแจกกันด้วยนะคะสำหรับ หนังสือการ์ตูน Coffee Prince และนี่
เนี่ยที่เขานี่ไงนี่ไงที่เขามอบอยู่นี่ไง
น้องเขากำลังเซ็นให้เรารายการ
อุ้ย
Small Talk ของเรา
อุ้ย
นี่ดูทุกคนเซ็นน้องเต๋าเซ็น
อุ้ย เซ็นทุกคนเลยเหรอ
เซ็นหมด ครบทุกคน พี่หยีก็เซ็น น้องดาต้าก็เซ็นเดี๋ยวดูคนสุดท้ายจะเป็นน้องดาต้านี่น้องแม็กซี่นางเอก น่ารักมาก
น่ารักจังเลย
พี่แม็กนะคะพี่แม็กวีระดลพระเอกของเรื่อง นี่
พี่แม็กเขาก็เหมาะนะก็ดูเซอร์
น้องดาต้าคนสุดท้ายนี่เซ็นมาให้เราแล้ว teaser ของเรื่อง Coffee Prince ไปชมกันค่ะ
ไปชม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 
ร้านเราต้องเปลี่ยนชื่อจากราชามาเป็น Prince
มันก็เหมือนกันแหละนะ
แล้วก็จ้างพนักงานเพิ่มสัก 3-4 คน เอาแต่ผู้ชายนะ ให้สมกับชื่อ Prince
แล้วฉันน่ะ
เป็นยังไง นี่แค่ teaser นะ
ทำไมเขาไม่เอาผมไปเล่นมั่งอะ
พี่เขาเรียก Coffee Prince พี่เขาจะเอาเฉพาะเจ้าชายหนุ่มๆ ถ้าเกินแล้วไม่เอา เกินแบบไว
Older Prince
เขาไม่ได้เลือก Coffee King นี่พี่ เลยพี่ไป
เฮ้ย สุดยอดนะเมื่อกี้
สุดยอด teaser ภาพสวยมาก ถึงกับทีมงานถึงกับถามว่านี่แสงประเทศไทยเหรอ ถ่ายที่ประเทศไทยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ไม่คือปกติแล้วเนี่ยเวลาถ่ายหนังเนี่ยถ้าเกิดถ่ายในกรุงเทพนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแสงอีกแบบหนึ่ง
ถูก
ถ่ายเมืองนอกก็จะเป็นแสงอีกแบบหนึ่งเห็นไหม
ถูก
แต่เนี้ยแสงแบบเหมือนแบบ
แล้วขอบอกเลยนะ
ไม่ใช่เมืองไทยนะ
คุณยงทรงยศเนี่ย คุณพี่ยงของดิฉันเนี่ย
ผู้กำกับของเราเนี่ย
ผู้กำกับของเราเนี่ยนะคะ รับประกันฝีมือ ภาพสวยไม่สวยนี่ให้เอาหัวมาฟาดเลย พี่ยงเป็นคนทำงานละเอียดและภาพสวยมาก จริงๆ ขอให้บอกมากมากจริงๆนะคะ
รักพี่ยงมากเลยอะจริงๆ ถ้าเกิดนี่เขาถ่ายจบยังไม่จบใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
คืออยากเล่น
อยากเล่นไม่ทันแล้วพี่ เราต้องบอกเลย
ซีซั่น 2เปิดร้านใหม่ไงซีซั่น2
โอ้ยพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจะไปคุยกับเขาให้หนูดิวให้นะคะเอาละค่ะเราบอกถึงหัวข้อแชท Facebook ของเราในวันนี้ก่อนนะคะ
แจก
หัวข้อแชท
<laughs> เอามาดิจะเปิดให้ นี่
หัวข้อแชท Facebook ของเราในวันนี้ก็คือ ศิลปินคนไหนเหมาะกับขายกาแฟในร้าน Coffee Prince เราจะแจกไปเลยวันนี้สำหรับหนังสือการ์ตูน Coffee Prince
พร้อม
ลายเซ็นของศิลปินทุกคนมี 3 เล่มด้วยกันวันนี้
Every คน Jingle Bell เลยนะ แจกทุกคนนะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากได้นะฮะ
วันนี้เราแจกเล่มหนึ่งอย่างเดียวทันโทษมินบอกผิดมีแค่รางวัลเดียวนะคะ เพราะว่ามีลายเซ็นของทุกคน มีเล่มหนึ่งแต่ว่าหนังสือCoffee Prince เนี่ยเขาจะมีขายเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วก็เล่มสาม
คือมีทั้งหมด3เล่มไง3ตอนไอ้3ว่าก็ว่ากันไปอ่ะ
ขอหนูได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ อันนี้ต้องแจกคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากได้นะฮะ เตรียมตัว Facebook Chat วันนี้ถามว่า
ศิลปินที่เหมาะกับขายกาแฟในร้าน Coffee Prince นะคะ
คือใคร แล้วอย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากได้ให้วงเล็บมาข้างหลังด้วยว่า Coffee Prince
ใช่ เราจะได้รู้ว่าอยากได้หนังสือการ์ตูน Coffee Prince พร้อมลายเซ็นของเรา
จะเขียนว่า Coffee Prince ถูกหรือผิดไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าขอให้เขียนมาว่า Coffee Prince นะครับ เราก็จะรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเรามีหนึ่งคลิปที่เราสัมภาษณ์กับเขามา
ถูกต้อง
นักแสดงทุกคนนี่แหละ เราถามเข้าไปครับ เป็นประเด็นขำๆประจำรายการ Small Talk
น่ารัก นะคะ
ไม่ใช่ Small Talk ถามไม่ได้นะคำถามเนี้ย
อ่ะแน่นอนเพราะอะไรเรา exclusive ไง
ถามว่า
ถามว่าอยากเป็นอะไรในร้านกาแฟ
อย่างเช่น มีนอยากเป็นอะไร
มีนะเหรอคะมินก็อยากจะเป็นแก้วกาแฟนะคะ
พี่เจริญอาจอยากเป็นแก้วเพราะอะไร
เพราะอยากจะให้คนขายกาแฟแบบนั้นได้จับมีนถือทุกวันทุกวันเลยอะค่ะ
พี่อยากเป็นหลอด
ทำไมอะอยากให้เขาดูดเหรอ
อยากสัมผัสกับริมฝีปากนุ่มๆของทุกคน ไปชมว่าเขาอยากเป็นอะไร
ครับผมก็จะให้เปรียบเทียบตัวเองเป็นอะไรก็ได้ในร้านกาแฟ Coffee Prince ใช่ไหมครับ ก็ขอเป็นแก้วกาแฟแล้วกันครับเพราะแก้วกาแฟเนี่ย คนที่มากินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวๆใช่ไหมครับในเรื่องเนี่ยเราก็จะมีสาวๆมาสัมผัส
จะมีสาวๆมาสัมผัส
มาจับเรามาให้ดูเรามาดื่มเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม work สุดครับ
อยากเป็นหลายอย่างเหมือนกันฮะแต่เลือกอย่างนี้แล้วกันอยากเป็นน้ำตาลแล้วกันนะครับผมเพื่อใครอยากชอบความหวานก็ใส่ผมลงไปได้นะฮะก็เพิ่มน้ำตาลไปได้นะครับ
อยากจะบอกว่าผมเป็นกาแฟ ผมเหมือนกาแฟครับเพราะว่ากาแฟนี้หอมครับผมอาจจะหอมกว่ากาแฟอีกด้วยซ้ำครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยนะฮะมันทำให้ทุกคนทั่วโลกนะฮะตกหลุมรักมันครับผม
อยากจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นช้อนกาแฟทำไมถึงอยากจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นช้อนกาแฟนั่นหรอคะ นั่นสิเราอยากจะเป็นช้อนกาแฟ เพราะว่า เรามีเอกลักษณ์ของตัวเองเรายืนอยู่ข้างๆ สิ่งที่แบบคนเขากินเนี่ยเราก็มั่นใจอยู่ แล้วเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไถชะไถชะ
ไถชะ
แต่ของผมเองเนี่ยอยากเป็นส่วนผสมทั้งหมดเลย แล้วก็อยากเป็นน้ำกาแฟเนี่ยที่เขากินแล้วคือเข้าไปในตัวเขาเลยครับผมเข้าไปคงอุ่นดีไหม เข้าไปคงอุ่นดีนะ
เข้าไปคงอุ่นดีไหม
ไม่มีใคร อยากเป็นหลอดเลย
ก็ไม่มีใคร แต่หนูเป็นแก้วหนูก็อิ่มแล้วไงหนูก็พอละหนูก็พอใจ
เป็นหลอดอะ
หลอดไว้แค่ฟัน
ทุกคนต้องใช้อ่ะเข้าใจปะ ไม่ <laughs> ทุกเอาทำไมอ่ะมอคค่าปั่นอย่างเงี้ย
หลอดไว้แค่ฟัน กาแฟร้อนพี่ใช้หลอดได้ไหม
อะทรู Coffee ได้ไงกินไม่อยาก เลอะลิปไงดูด
ดูดไปลวกปาก
<laughs> คุณผู้ชมครับไหนๆก็พูดถึงนักแสดงแล้วเนี่ยไปหนึ่งเพลงของน้องเต๋าหน่อยแล้วกันกำลังลัง
ชอบจริงๆอ่ะ
กำลังลัง
เชี่ย
ดังกับแรงรวมกันเป็นกำลังลัง
น้ องเต๋าถ้าน้องเต๋าดูอยู่นะจ๊ะหรือว่ายังไงก็ได้คือพี่มิน อยากจะเพิ่มความหวานให้กับชีวิตจริงๆ
เพราะเธอคนเดียวจากน้องเต๋า AF ครับไปฟังฮะ
กลับมาพบกับเราสองคนช่วงหน้าใน Small Talk ค่ะ
โอ้ยอยากหวาน
จริงๆนะขัดความหวาน